สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมก็ พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กันที่แพ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศ รอบๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศ
อันนี้แข่งอยู่นี้แมนโอเคเลยมา
ริมๆข้างแพนะครับ จะมีที่สำหรับ ถ่ายรูปนะครับตรงนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในตัวเรือตัวห้องพัก ระวังตกน้ำนะจ๊ะ เขาจะมีที่สำหรับให้เล่นน้ำนะครับนี่ แล้วก็ในนี้มีปลาเยอะมากๆ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในส่วนของห้องพักนะครับว่า ห้องพักจะ สวยงามขนาดไหนนะครับ สำหรับ ราคานะครับ ห้องพัก จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อหนึ่งห้องนะครับ ก็
พี่ไม่อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
นอนได้ สองถึงสาม คน
อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
อันนี้จะเป็นด้านหน้าของห้องพัก น้ำใสมากครับคุณผู้ชม เนี่ยมันมันมองเห็นเลยอ่ะ อันนี้จะเป็นข้างๆห้องพักนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องพัก เข้ามาก็จะ เป็นห้องอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่ วัตถุดิบ คุณภาพนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ อย่างดีนะครับ มีแอร์ มีเครื่องปรับอากาศให้ แล้วก็ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ เปิดออกมาจะ จะเจอเป็นลานโล่งๆนะครับ แบบนี้ พี่โตมีปลาไหม โอ้โห คุณผู้ชมมีปลาด้วยครับ ปลาเต็มเลย คืนนี้เราก็เอาเบ็ดมาตกแล้วก็ ปิ้งกินได้นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นห้อง ติดกันหลายๆห้องนะครับ เราต้อง ห้องริมนู้นจะมีคนอยู่นะครับ ห้องหนึ่ง เราก็จะเป็นเปลแบบนี้ บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชม นักท่องเที่ยวจากไหนครับ อันนี้จากพิจิตรนะครับ มาด้วยกัน เขาจะเป็นแพแบบเนี้ย ยาวไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปนะครับ ว่ามีแพประมาณกี่หลัง แพทุกแพก็คือติดติดกันหมดนะครับ ยาวมากๆนะครับ น่าจะมี อ่า นับจากแอร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ น่าจะมีทั้งหมด สามสิบ ห้องนะครับ สามสิบ ห้องก็คือ ล็อกหนึ่งก็ประมาณ ห้า ห้อง ก็จะเป็น ลักษณะเหมือนกันนะครับ เป็นเหมือนกันหมดทุกแพ จะเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่อยากจะมาพักผ่อนนะครับ ก็ แนะนำมาได้นะครับ ห้องพักราคาก็ไม่แพง เพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับ ผมมากันหลายคนอยู่นะครับ มากันสี่ ผู้ใหญ่สี่คน เด็กสอง ก็คือเปิด เปิดเป็นสองห้องนะครับ เออ แล้วก็ สำหรับใครที่มาคู่กันนะครับ เนี่ย ระหว่างห้องเนี่ยมันจะมีเป็นไม้ไผ่แบบเนี้ยกั้น แต่ว่ามันสามารถที่จะเอาออกได้นะครับ เนี่ย เอาออก เนี่ย มันขยับได้นะครับ เอาออกปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นห้อง ติดกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมจะเดิน ไปให้สุด เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับว่า ฝั่งนี้ก็คือไม่มีคนอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเงียบนิดนึง แต่ว่า เหมือน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสุด สุดแพ มันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้า เนี่ยครับ มันก็จะเป็นทางเดินต่อกันมาอย่างเงี้ยตลอด มีทั้งหมด สามสิบ ห้อง น้ำที่นี่ใสมากนะครับ เขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยน้ำมันจะขึ้น อ๋อ ตอนนี้มีคนตกปลาอยู่ด้วยนะครับ นี่ เขาบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ย เขาจะปล่อยน้ำลงมาจากเขื่อน มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยขึ้น แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลแรงด้วยนะครับ อันนี้มีคนเอาเบ็ดมาตกไว้ด้วยนะครับเนี่ยโอเค เดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้วนะครับ นี่ก็เป็นทางเดินนะครับ ห้องฝั่งนี้ก็ไม่มีคนพักนะครับ เขาก็จะปิดไว้ทั้งหมด ล็อกไว้อย่างดีนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีคนพักนะครับ แต่เหมือนเราจะได้ยินเสียงแอร์ห้องนี้ของเราอยู่หลังแรกเลยนะครับ น้ำสะอาดมากนะครับนี่ มันเป็นน้ำคลองก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นดินทรายๆแบบนี้ครับ มันจะใสๆอ่ะ